ผมเลิศศิลาจิตเมืองนนท์ครับ
อ่าเนื้อตัววันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยเก้าครับ
เป็นไงเหยียบแต่ช่างเมื่อเช้า
ขาดจุดสองครับ
เขาร้อยสิบอ่ะ
ใช่
อ่ะเป็นไงเราไปซ้อมอยู่ไหนเอ้า
วันซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์นะ
จิตเบืองนนท์นะครูปังครูซ้อมเยอะดิ
เยอะ
ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนหนึ่งได้
เราพื้นเพเป็นมวยสไตล์
เดินได้แถวไปนะ
ทุกอย่างครบ
ครับ
มีอะไรพิเศษบ้างศอกมันอะไรอย่างงี้
เอ่อ ค่อยดูเกมบนเวที
แล้วแต่จังหวะนะคู่ชกเราเคยชกเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
เป็นไงเห็นคลิปก็ไหมเขาเป็นมวยประเภท
ยัง
ไปดู
หาไม่เจอครับ
อาหาไม่เจอเอาล่าสุดเราชกไว้ที่
ชกไว้ที่ภูธรครับ
ภูตอนเป็นไงวันนั้นผลงาน
แพ้น็อกต่อสอง
แล้วก่อนหน้านั้นอีกครั้งเป็นไง
เอ่อชนะน็อกติดเกตเพชรครับ
เราสูงเท่าไหร่สูงสูง
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆ
น้ำหนักปล่อยร้อยสิบหกสิบเจ็ด
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดปีครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เราเตี้ยกว่าเขาหน่อยแล้ววันนี้นะอ่ะฝากไปขับเชียร์หน่อยคู่แรกด้วย
ฝากชาวสุรินทร์เชียร์เลิศศิลาด้วยนะครับ
โอเคโชคดีครับผมชาย
ครับ สวัสดีครับ ผมชัยมงคลสูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ครับวันนี้โชว์พิกัด
ร้อยสิบปอนด์ครับ
มาสอบเกินไป
จุดห้าครับ
เราซ้อมอยู่ไหนครับ
ค่ายสูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ครูปังคุณซ้อมตอนนี้มีใครบ้าง
ก็แป๊บซี่แล้วก็หลายคนอยู่ครับ
ครับ วันนี้เราต้องมาเจอกับ เลิศชิงชัย เคยเจอไหมเออเลิศศิลาเคยจริงไหม
เลิศศิลาครับศิลาศิลาไม่ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอแล้ววางเกมวางแผนไงไม่เคยเจอ
ก็มาสู้เต็มที่ครับ
ตามสไตล์แล้วเนาะนะครับ
ครับ
ล่าสุดเราชกที่ไหนมา
ชกที่แถวภูทรครับ
เออ แล้วได้ชกได้กรุงเทพยัง
ก็เพิ่งมาครับ
เพิ่งกลับมา
ครับ
ในรอบกี่ปีกี่เดือน
สามห้าเดือนครับห้าเดือน
ห้าเดือนนะ
ห้าเดือนได้ครับ
คิดว่าร่างกายกลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ก็เต็มร้อยครับ
เออ อ่าเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบแปดปีครับ
คนจังหวัด
ลพบุรีครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่แล้ว
ไปปล่อยห้าสิบสามครับ
คุณเพเราเป็นมวยไร
มวยเข่าครับ
อ่า ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูงร้อย
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ยี่สามสิบกว่าครั้งครับ
ฝากน้องให้เชียร์หน่อยครับวันนี้
ฝากพี่น้องแฟนมวยช่วยเชียร์ด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ